สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th สนับสนุนโดย PlayPoint บริการเติมเงินเกมมือถือทั่วโลก ผ่าน iTunes Gift Card และ Google Play Gift Card ครับ สำหรับสัปดาห์นี้มาดึกกันซะหน่อย แต่เราก็ยังเสนอ 5 เกมมือถือต้องเล่นที่น่าสนใจ และนำมาฝากกันเช่นเคย เกมแรกเป็นเกมจากฝั่งคอนโซลและ PC ที่ลงให้กับมือถือโดยเฉพาะกับ Assassin's Creed Identity เกมแอคชั่นมือสังหารฟอร์มยักษ์จากคอนโซลและ PC ที่ได้เปลี่ยนเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG โดยตัวเกมจะดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในยุคเรเนซองส์ของอิตาลี ซึ่งผู้เล่นจะต้องสวมบทนักฆ่าไปสืบหาเบื้องหลังความลับขององค์กร The Crown ผู้เล่นจะสามารถเลือกบุคลิกพิเศษให้กับนักฆ่าอย่างเราได้ โดยจะมีทั้งสิ้น 4 แบบ ซึ่งแต่ละบุคลิกก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน และด้วยความที่เป็น RPG จึงมีการสวมใส่อุปกรณ์เพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆ ซึ่งจะไม่ค่อยมีให้เห็นใน Assassin's Creed ภาคปกติด้วย สนนราคาเกมนี้อยู่ที่ 4.99 เหรียญหรือประมาณ 150 บาทครับ ทาสแมวทั้งหลายควรจะหาเกมนี้มาเล่นจริงๆ ครับสำหรับเกมที่ 2 กับ She Wants Me Dead เกมแนวแอคชั่นผสมแนวดนตรี จนกลายเป็นแนวใหม่ว่า Music Action โดยตัวเกมจะสวมบทบาทเป็นแม็กซ์เจ้าของแมวที่ดันทำให้แมวนั้นไม่พอใจจนแค้น แมวตัวนี้ก็เลยหาทางแก้แค้น โดยฆ่าเจ้าของซะอย่างนั้น ตัวเกมจะให้เราหลบหลีกกับดักต่างๆ มากมาย ทั้งระเบิด ขวาน หรือหนามตามฉาก โดยถ้าเราตกลงไปหรือติดกับเอฟเฟกต์เลือดสาดก็จะมาให้เห็น เรียกว่าถูกใจคอเลือดสาดเลยก็ว่าได้ และเมื่อผ่านด่านต่างๆไปได้ เราก็จะได้รับเงินในการไว้ใช้เพื่อซื้อเสื้อผ้าตกแต่งได้ตามใจชอบครับ คอเกมเลือดสาดและคนรักแมวต้องโหลดหามาเล่นกันนะครับ ถ้าหากคิดถึงเกม RPG เอฟเฟกต์อลังการแล้วก็เกมที่ 3 นี่แหละครับ ที่เราจะแนะนำให้ลองกับ Avalon Omega เกมแนวออนไลน์ RPG ที่เน้นระบบการต่อสู้แบบกิลด์ที่จะเป็นระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์โดยลงสนามได้มากถึง 12 คน และอาชีพในเกมนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเช่น ซามูไร มือระเบิด นักล่าสมบัติ และนักดาบเป็นต้น เราจะต้องรวบรวมวัตถุดิบต่างๆ เพื่อพัฒนาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเรา หรือจะสามารถบู๊แบบ1ต่อ1ก็ย่อมได้เช่นเดียวกัน ใครที่อยากลองสัมผัสความอลังการเอฟเฟกต์แล้วก็ไปโหลดกันได้บนคูแอป หรือโหลดผ่าน store ญี่ปุ่นครับ มาต่อกันที่เกมที่ 4 กับ Romance of Hero เกมแนว Action RPG จากค่ายเกมวิวที่มากับความอลังการของกราฟิกในรูปแบบ 3D และเอฟเฟกต์สกิลสุดมัน โดยระบบเกมนั้นไม่จำกัดอาชีพ และสามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้ตามใจชอบเพียงแค่วินาทีเดียว พร้อมด้วยเหล่าแม่ทัพที่มาจาก3ก๊กอีกมากมาย ที่พร้อมจะร่วมสู้กับคุณ และยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกเพียบ ใครที่ชอบเกมแนว Action RPG สไตล์3ก๊กต้องหามาลองเล่นกันให้ได้นะครับ เกมสุดท้ายกับ3ก๊ก Heroes เกมมือถือน้องใหม่จากค่าย Initree กับเกมแนว SRPG การต่อสู้สไตล์วางแผนกลยุทธ์ โดยดึง character สุดน่ารักของตัวละครต่างๆ จากวรรณคดีชื่อดังก้องโลก มีระบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดทัพ ระบบดวลขุนพล ระบบผู้ติดตาม มาเอาใจเหล่าคอเกมมือถือกันเพียบ และพิเศษสุดกับการแจกเหรียญทองและตำลึงทอง ในงาน Thailand Mobile Expo 2016 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยจะมีการจัดบูธภายในงานจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ใครที่อยู่ในงานนั้นก็สามารถไปรับของรางวัลในเกมได้ฟรีๆกันเลยครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไร สามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือกันได้ ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่ต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ